ขอบคุณทุกคะแนนเสียง พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา ขอขอบคุณพระคุณพี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์ทุกท่าน ที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา และขอขอบคุณในความไว้วางใจที่ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ให้กับกลุ่มนครสวรรค์บ้านเราทุกคะแนนเสียง โดยผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ได้คะแนนเสียงอย่างไม่เป็นทางการ ด้วยคะแนน 226,180 คะแนน ส่วนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดถึง 29 เขต จากจำนวนทั้งสิ้น 36 เขต ทางกลุ่มนครสวรรค์บ้านเราจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด และพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามระเบียบเพื่อประโยชน์ และความสุขของพี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์ รวมทั้งจะพัฒนานครสวรรค์บ้านเราให้ทันสมัยเจริญก้าวหน้าต่อไป
รวมพลังสร้างนครสวรรค์พัฒนาท้องถิ่นของเราให้ก้าวไกล จะขอนำสิ่งใหม่ๆ อยากขอแรงใจพี่น้องทุกคน พัฒนาด้านการศึกษา แก้ปัญหาปากท้องประชาชน ขอทำงานตอบแทนแผ่นดิน นครสวรรค์สร้างสรรค์ให้ก้าวไกล